สรังเฮ คุณกุม แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี แปดสิบแปด ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ คุณกุมนะผู้ที่เกิด ยี่สิบ มกราคมถึง สิบแปด กุมภาเรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุม ในช่วงลูปมีนา หกห้า กันดีกว่าว่าคุณกุมที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงบ้างนะ ใบแรกนะคะจะเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีกุม ฟริง อุ๊ปส์เบาๆสามดาบ hurt คุณกุม hurt เลยจ้ะ เขาไม่รักเราเราก็ไม่ต้องไปรักเขาจ้ะ ไปต่อไม่ไม่รอแล้วนะ The Chariot มาเร็วเค็มเร็วไปเร็วงั้นหรือ ให้ระวังรักจากแอปพลิเคชันหาคู่ด้วยนะคะ ให้ระวังนะ Devil The Devil นี่เป็น Friend with Benefit นะคะ Benefit โอเค The High Priestess มีคนบางคนเข้ามา แล้วมีเจตนาแค่ benefit ไม่ได้คิด in relationship นะคะ หวังผลประโยชน์ในแง่ร่างกายให้ระวังไว้นะ ชาวลัคนาราศีกุม นี่ไง สามไม้เท้าไอ้สามเหรียญ คุณเจอตกเป็นคนในเงามืดมุมอับแล้วล่ะนะคะ ความไม่ชัดเจน หรือในทางกลับกัน คุณคุยกับใครบางคนแล้วเขา หรือคุณเป็นแฟนกับเขาอยู่แล้วเขาแอบไปบริหารเสน่ห์ ไปมีคนในเงามืดก็ได้ แล้วจับได้โป๊ะแตกก็ได้นะคะ เดี๋ยวดู King of Wands เจอกันด้วยงาน น่าจะเป็นลักษณะที่คุณกุมโดนตกเป็นคนในเงามืดน่าจะสูงกว่านะคะ Page of Cups เก้าเหรียญ มีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนแน่ๆ คุณกุมจะไปรู้ว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ย อาจจะมีโอกาสได้ไปโป๊แตกไปรู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้คุยกับคุณกุมคนเดียว หรือคุณกุมมีแฟนอยู่แล้วเขาแอบไปบริหารเสน่ห์กับคนอื่นในที่ทำงานนะคะ หรือในทางกลับกัน คุณกุมมีแฟนอยู่แล้ว แล้ว คนคนนี้นำพามาด้วยการเรียนหรืองานนะ อืม แล้วก็เป็นลักษณะของไม่ in relation แต่เป็น friend with benefit นะคะ ใครที่เจอพลังงานนี้อยู่ให้ระวังไว้นะ ชาวลัคนาราศีกุม เจ็ด ไม้เท้า เช่นพอ with benefit สักระยะหนึ่งพอจะถามถึงว่าจากนี้ไปเป็นยังไงอาจจะโดนบล็อก เท หายนะคะ ซึ่งพลังงานแบบนี้เป็นพลังงานที่แม่มดบอกได้เลยว่าจักรวาลเหวี่ยงเขาออกไปแล้วล่ะนะ เพราะว่าเขาไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจ และเขาไม่ชัดเจนนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามแล้วเขาต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะ มันเป็นความซ้อนตั้งแต่แรกนะคะ ขยายพลังงานนะ ถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีกุม ห้าเหรียญ มีการ converse แน่นอนนะคะ ใน อี พี นี้นะ ห้าเหรียญ สามเหรียญ สามดาบ Devil เจ็ดไม้เท้า จอบอแน่นอนนะคะ หนึ่ง ธนู หนึ่งลูกศร ก็คือการตัดจบโป๊ะเท ห้า ถ้วย ห้าเหรียญห้าถ้วยนี่ไปด้วยกัน แถมใบบนสุดยังเป็นสามลูกศรอีก แน่นอนที่สุด เขาไม่ใช่สำหรับคุณกุมแน่นอนนะคะ คนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่อ่ะ กฎเนี้ยมันกฎตายตัวของพลังงานอยู่แล้ว แล้วก็คนที่เขามีแฟนอยู่แล้ว แล้วเขาแอบมาบริหารเสน่ห์กับคุณกุมอ่ะ เขาคงไม่ใช่คนดีนะคะ โอเค ขยายพลังงานให้ชาวกุมต่อดีกว่านะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับ เก้าหมื่นสามพัน subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะ ขอบคุณช่อง TikTok แม่มดซาร่า แล้วก็ขอบคุณสำหรับ เอ่อ หนึ่งหมื่น คนที่ตามในเพจ แล้วก็เกิน สี่ร้อย รีวิวแล้วตอนนี้นะคะ ในเพจแม่มดซาร่าลองเข้าไปอ่านกันดูได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แม่ได้รีวิวดีมากๆใน อี พี ที่ผ่านมาขอบคุณจริงๆนะคะ เขียนให้แม่ดีมาก Unrequited Love เช่นคุณเจอเขาแบบ ถ้า unrequited เนี่ย เป็นแอปในในแอปหาคู่ก็ unrequited ได้ ก็คือเจอแบบไม่ไม่คาดฝันนะ แต่ถ้าคุณไม่เข้าไปอยู่ในนั้น คุณก็ไม่เจอเขาอยู่แล้วนะคะ หรือเป็นอะไรที่เข้ามาแล้วก็แบบจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัว Give your relationship a chance เป็นในลักษณะที่ว่าถ้าคุณเป็นแฟนกับคนคนนี้อยู่แล้วเขาแอบไปบริหารเสน่ห์ แล้วคุณกุมจับโป๊ได้จะให้โอกาสเขาไหมนะคะ แต่ดูเศร้าสุดอะ Getting to know each other มีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์ ซ้อน ปิดบังซ่อนเร้น บล็อกเทหันหลังหักดิบ ได้หมด พลังงานทรงประมาณนี้ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมและชาวส่อง ถ้าอยากรู้ว่าเขามีเจตนาอะไรกับคุณ เขากับอีกคนนึงอะไรกันแน่ แล้วเขากับเรายังไงอะไรกันแน่นะคะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นไม่ต้องใช้อะไร และไม่ต้องเล่าอะไรเลยนะคะ inbox มาในเพจแม่มดซาร่าหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบน คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะ ถ้าตราบใดที่คุณมีเพื่อนเป็นแม่มดซาร่านะคะ เอาล่ะแม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้ ซึ่งสำหรับนี้แม่บอกได้ทุกอย่าง อยากรู้อะไร โอ้ยซ้อนซ้อนซ้อน ซ้อนสนั่นหวั่นไหวไปหมด แล้วก็อาจจะเคยจับได้มาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะคะ ในในบางคู่บางคน เพราะนั้น ผิดเป็นครูนะคะ เจ็บแล้วต้องจำนะจ๊ะ ชาวลัคนาราศีกุม เอาล่ะ ไปต่อนะคะ ชาวกุมที่โสดดีกว่า ผู้ที่เกิด ยี่สิบ มกราถึง สิบแปด กุมภาลัคนาราศีกุมที่โสดในช่วงมีนาจะเป็นยังไงบ้างนะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีกุมที่โสดนะคะ King of Pentacles เจอกันด้วยงานนะคะ ธุรกิจก็ได้นะคะ ใบนี้เลย สิบถ้วย เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณกุม น่าจะรู้ รู้แหละ เนาะ ไม่งั้นคงไม่เศร้าขนาดนี้หรอก เนี่ย คนในเงามืดอย่างที่แม่มดบอกอะเนาะ สี่ดาบ ดูนิ่งสยบความเคลื่อนไหว แสดงว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้คุยกันแล้ว เทบล็อกหักดิบหันหลัง นิ่ง เขาเรียกว่า benefit ไง The Sun นิ่งแล้วอาจจะดีก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณกุมก็จะแคล้วคลาดจากคนที่มันไม่ใช่นะ คนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่นะ Page of Swords คุณกับเขาต้องมีปัญหาปากเสียงกันแน่นอนในแง่ของถามหาความชัดเจน ก็คงไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ห้าเหรียญ คุณมีห้าเหรียญอยู่ตรงนี้ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะ พลังงานไม่โกหกอ่ะ แม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะอธิบายยังไงเรื่องของพลังงานดูไว้แม่จะทำคลิปเรื่องพลังงานก็แล้วกัน จักรวาลก็คือพลังงานนะคะ พลังงานก็คือพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกคือพลังงาน ไม่เคยขึ้นทิศอื่นเลยนะ นี่คือพลังงานนะคะ เนี่ยเป็นการอธิบายในแบบรูปธรรมนะคะ พอดีกว่า ทรงพลังงานแค่นี้พอดีกว่า นะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามไม่ต้องมาในเวลาที่ใช่นะ ชาวลัคนาราศีกุม กุมมี่จ๋า เอาล่ะ ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีกุมต่อ เกิดอะไรขึ้นต่อ Ace of Coins คุณเจอเขาด้วยงานนะคะ บางทีอาจจะยังต้องทำงานร่วมกันอยู่ด้วยซ้ำ คุณมี Ace of Coins คุณมี เอ่อ หนึ่งลูกธนูนะ มันมีการเจอกันแบบเช่น ไปทำงานต่างจังหวัด เอ่อ มีการติดต่อประสานงานกันแบบมาแบบไม่รู้ตัวงงๆอะนะ สี่ ลูกศร สี่ลูกศรจะเหมือนสี่ดาบเนี่ย พลังงานเหมือนกัน พลังงานไม่เคยโกหกแม่มด นิ่ง คุณไม่นิ่งกับเขา เขาก็นิ่งกับคุณนะคะ หรือนิ่งกันทั้งคู่นะ แต่สุดท้ายแล้วมันมีเรื่องของ benefit เข้ามาเป็นตัว ทำให้เกิด เร่งกระบวนการให้มันแบบ เกิดปัญหา power คนที่แต่งงานแล้ว คนที่มีแฟนอยู่แล้ว คนที่ไม่โสดจริงนะคะ เนี่ย คนที่มีครอบครัว และเขาก็คือ King of Cups ไอ้ King of Pentacles เจอกันด้วยงาน เนี่ยนะคะ นี่คือเรื่องราวของชาวลัคนาราศีกุม นะ คุณไวส์คุณไวส์นะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับ เก้าหมื่นสามพัน subscribe ช่องทูเมโมสรานะคะ ขอบคุณ หนึ่งหมื่น คนที่ตามในเพจ ขอบคุณ หลายร้อยรีวิวเลยเกิน สี่ร้อย รีวิวแล้ว แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน อี พี ที่ผ่านมาแม่มดได้รีวิวดีมากมากมากเลยนะ แล้วก็ขอบคุณช่อง TikTok แม่มดสราด้วยที่ติดตามกันนะคะ ใน TikTok ก็จะสนุกสนุกนะ เอาล่ะ เขาบอกว่าคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นลักษณะของศีลที่ไม่เสมอกันนะคะ religious factors หนึ่งละ สองคือ forgive and learning เจ็บแล้วจำแม่มดเคยพูดไปแล้วนะคะ ผิดเป็นครูนะ และสามคือ free yourself จากวันบอกว่าคุณ move on โอเค พลังงานค่อนข้างเข้าข้างกุมมี่นะจ๊ะ เพราะนั้นชาวกุมแล้วก็ชาวสองอยากรู้ว่าสรุปอะไรยังไงกันแน่นะ ด้าน dark ด้านมืดของเขาคืออะไรนะคะ แล้ว เขาจะกลับมาไหม แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ในได้จากรูปเท่านั้นไม่ต้องใช้อะไรเลย แล้วก็ไม่ต้องเล่าอะไรเลย แม่จะจัดให้เองทั้งหมดนะคะ inbox มาในเพจมุสราหรือ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ด้านบนนี้นะคะ แม่ก็จะถามครูบาอาจารย์ให้ ซึ่งสำหรับนี้ทำให้แม่ได้รีวิวดีมากๆเลยในเพจ ใน อี พี ที่ผ่านมา โอ้อาจจะมีการกลับมาจริงๆนะ ไอ้ยะ พูดยังไม่ทันขาดคำให้ระวังไว้นะจ๊ะกุมมี่ เตรียมรับมือกับศึกหนักนะคะ ยังไงเราเจอกัน อี พี หน้านะกุมมี่ ซารังเฮ บาบรุย